สวัสดีค่ะ อร่อย Express วันนี้ขอนำเสนอเมนู ไข่พระอาทิตย์ เป็นเมนูทำง่ายได้ประโยชน์แถมยังอร่อยอีกด้วยนะคะ เริ่มจากการหั่นเห็ดออรินจิครึ่งถ้วยตวงนะคะ ฝานเห็ดเป็นชิ้นบางๆนะคะ เด็ดยอดอ่อนชะอม นำมาหั่นหยาบประมาณ1/4ถ้วยตวงนะคะ ตอกไข่ไก่ลงในอ่างผสม 2 ฟองนะคะ ตีไข่ไก่พอแตกนะคะ ใส่เห็ดออรินจินะคะ ชะอม ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครึ่งถ้วยตวง ปรุงรสด้วยน้ำปลา 2 ช้อนชา ตามด้วยพริกไทยประมาณ1/4ช้อนชานะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงในกระทะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เทไข่ที่ผสมไว้ลงในกระทะ ตักใส่ภาชนะนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเมนูไข่พระอาทิตย์ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆ แนะนำให้รับประทานคู่กับซอสพริกเพื่อเพิ่มความอร่อย Enjoy eating นะคะ